สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้เวทีใหญ่
ว้าโอ้
ต้องมีเต้นสักเพลงสองเพลงแล้วไหมอย่างเงี้ย <laughs> แซวเล่นแซวเล่น โอเคก็ทักทายทุกคนกันอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักแสดงจาก
นักแสดงจาก The Cheese Sister ค่ะ
The Cheese Sister ค่ะ
งั้นขอแนะนำตัวละครนะคะเนยค่ะรับบทเป็นเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ รับบทเป็นฝนค่ะ
สวัสดีค่ะคณิงค่ะรับบทเป็นเมจิค่ะ
สวัสดีค่ะ มามิงค่ะ รับบทเป็นแคทค่ะ โอเค วันนี้พวกเราก็มากัน 2 part นะคะ จากทั้งหมด 4 part นั่นก็คือ Dairy Farmer แล้วก็ Baker นั่นเองใช่ไหมคะอ่ะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมานะคะ แบบเฮ้ยเรื่องอะไรนะ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ สามารถซื้อตั๋วได้ ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะอ่ะก็วันนี้ไม่ได้มาแค่พูดคุยอย่างเดียวเนาะ เราก็ยังมีโชว์พิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีโชว์พิเศษโดยเป็น part ของพวกเราเองทั้งสอง part Baker แล้วก็ part ของ Dairy Farmer ค่ะ โดยจะมีพี่สว่างแล้วก็น้องแชมพูขึ้นมาค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ดังกว่านี้ได้ไหม
โอเคค่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเรามอบเวทีให้เพื่อนๆเลยไหมคะ
งั้น ได้เลยค่ะพบกับเพลงข้างๆได้เลยค่ะ